กูงงความสัมพันธ์นี้ บักโรเบิร์ตเนี่ย ตั้งแต่เลิกกับนักร้องอ่ะ ก็อยู่กรุงเทพ แล้วอยู่กับอีพอสอซึ่งอีพอสอไม่ได้เป็นญาติ เพิ่งมารู้ว่าไม่ได้เป็นญาติกัน ทุกเทศกาลซื้อของให้อีพอสอตลอด อีนอนอซื้อของให้พอสอตลอด ซื้อทองคำซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรทุกอย่างให้อีพอสอตลอด เพราะอีนอนอรักอีพอสอมาก อ่ะต่อมา
เวลาไปเที่ยวต้องแบกกันไปสามคนไปเที่ยวไปด้วยกันตลอดเพราะถ้าอีนอนออยากไปกันสองคนหรือว่าไม่มีอีพอสอไปด้วยอีพอสองอนค่ะ
ต่อมา เออ ความสัมพันธ์ระหว่างสามคนมันไม่ปกติตั้งแต่แรก
แต่ที่เราอ่ะ
เรา
สืบทราบมาคือไม่ใช่ญาติ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจค่ะสำหรับเรื่องราวของทางด้านครูเบียร์นุติญาที่ตอนนี้ครูเบียร์กำลังมีประเด็นค่ะหลังจากที่ครูเบียร์เพิ่งมีการออกมาเปิดตัวแฟนคนใหม่ค่ะเป็นโปต้าเป็นครูสอนกอล์ฟชื่อดังแถมคนนี้ต้องบอกว่าหน้าตาดีมากๆด้วยโดยต้องบอกว่าเขามีการเปิดตัวกันไปเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะก่อนที่เขาเปิดตัวเนี่ยมันก็มีคนค่ะเข้ามาแสดงความยินดีกับครูเบียร์แล้วก็โปต้ากันอย่างมากมายแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนเข้ามาต่อว่าทางด้านครูเบียร์ค่ะว่าทำไมหาใหม่เร็วจังมีแฟนใหม่เร็วจังเพิ่งเลิกกับทางด้านหนุ่มเนเงินแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเปิดตัวเร็วจังเลยปอกลอกเขาจนหมดตัวทำไมเปิดตัวเร็วจังก็คือมีคนเข้ามาต่อว่าทางด้านครูเบียร์แบบเสียเสียหายหายต่อว่าเยอะมากๆค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทางด้านครูเบียร์เขาก็นิ่งมาโดยตลอดไม่มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใดแต่ว่าในที่สุดก็ต้องบอกว่าเขาทนไม่ไหวค่ะเขาขอออกมาเล่านิทานหนึ่งเรื่องค่ะซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันแซ่บมากๆมีคนรออ่านเยอะมากๆเลยโดยนิทานเรื่องนี้ค่ะทางด้านครูเบียร์เนี่ยมีการตั้งตัวละครเอกมาสองตัวชื่อว่าหนูนาและก็โรเบิร์ตซึ่งเขาบอกว่าหนูนาค่ะเป็นตัวแทนสาวชนบทสาวบ้านนอกที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ค่อยๆสร้างตัวขึ้นมาจนเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นและได้มาพบรักกับทางด้านโรเบิร์ตซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยมีการตามจีบทางด้านหนูนาจนหนูนาก็ใจอ่อนค่ะแล้วก็ยอมตกลงรักกันแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยมันก็คบกันมาดีๆคบกันมาเรื่อยๆเลยพัฒนาความสัมพันธ์กันไปช่วยกันทำมาหากินมีการสร้างธุรกิจทำงานทำธุรกิจทำมาหาเงินสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันแต่จู่ๆค่ะมาวันหนึ่งหนูนาก็บอกว่าฝันของหนูนาก็แตกสลายลงไปในพริบตาเมื่อจับได้ว่าโรเบิร์ตนอกใจซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยก็นอกใจไปหาหญิงคนเก่าแถมยังมีการแอบไปซื้อทองให้ด้วยซึ่งพอหนูนาทราบเรื่องก็ไปปรึกษากับพี่สาวของโรเบิร์ตแต่ว่าพี่สาวโรเบิร์ตก็ไม่ได้สนใจซึ่งหนูนาก็เหมือนกับว่าเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยปรึกษาใครก็ไม่ได้จากนั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็รู้สึกผิดค่ะมาสำนึกผิดมาขอโทษหนูนาและขอโอกาสให้กับหนูนาอีกครั้งซึ่งหนูนาก็ให้โอกาสแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมด้วยความรักเขาบอกว่าเขาก็รักด้วยใจซื่อสัตย์เลยไม่ได้คิดอะไรไม่คิดว่าจะทำผิดซ้ำอีกแต่แล้วค่ะครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆจนในที่สุดค่ะหนูนาเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็เลย ตัดสินใจแล้วก็เลิกกับทางด้านโรเบิร์ตไป ซึ่งหนูนาเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเลิกแบบเงียบๆไม่ออกมาพูดอะไร แต่ว่าโดนกระแสโจมตีค่อนข้างเยอะ จึงทำให้ออกมาพูดเล่านิทานในครั้งนี้ เพื่อที่หนูนาเนี่ยจะได้ปกป้องตัวเองบ้าง ซึ่งเอาจริงๆค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเขาก็โยงกันไปแหละว่าหนูนาคือครูเบียร์หรือเปล่า แล้วโรเบิร์ตเนี่ยคือเนเงินหรือเปล่า ซึ่งในเวลาต่อมาทางด้านคุณเนเงินเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สด ซึ่งเขาก็เข้าไปอ่านนิทานเนี่ยกลางไลฟ์สดเลย ซึ่งตอนที่เขาอ่านเขาก็มีหน้าอึ้งๆ แล้วก็มีการยิ้มมุมปาก แต่ว่าใดๆ คุณเนเงินเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ขอพูดและจะไม่สาวไส้ไม่พูดถึงใครให้เสียหาย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเขาเลิกกับใครเขาไม่เคยพูดให้ใครเสียหายเลย ซึ่งเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ขอพูดถึง แต่ทั้งนี้เนี่ยเรื่องนี้คนก็ยังให้ความสนใจอยู่ค่ะ หลังจากที่ทางด้านหนูนาตอนที่เขาเล่าเขาบอกว่าตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเขามีการปรึกษากับพี่สาวโรเบิร์ตคนหนึ่งตอนที่เขาโดนนอกใจ ซึ่งพี่สาวเนี่ยกลับบอกกับทางด้านหนูนาเนี่ยว่าเธอมาทีหลังเธอไม่ควรเสียใจนะ และล่าสุดค่ะทางด้านสาวมายมิ้นค่ะเน็ตไอดอลคนดัง และก็เป็นพี่สาวคนสนิทของครูเบียร์ก็ได้ออกมาแฉแซบข้อมูลจากวงในค่ะถึงเรื่องนี้ว่าข่าวด่วนพี่สาวโรเบิร์ตกับโรเบิร์ตจริงๆแล้วไม่ได้เป็นญาติกัน เอ๊ะยังไงนะ รอแหลงค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสาวมายมิ้นค่ะก็ยังโพสต์ข้อความต่ออีกค่ะว่าพี่สาวโรเบิร์ตเขียนแซะหนูนามาสามเดือน เพราะคิดว่าหนูนาไม่มีทางสู้ แต่พี่สาวลืมคิดว่าหนูนามีแก๊งอีเท่าพาวเวอร์คอยปกป้องอยู่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจากที่เรื่องของสาวมายมิ้นเนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์ค่ะทำให้ใครหลายๆคนก็อยากรู้ว่าไม่ได้เป็นพี่สาวแล้วความสัมพันธ์มันเป็นอะไรกัน เพราะว่าก็ดูสนิทสนมมีความสนิทสนมกันด้วยค่ะ ก็เป็นว่าเรื่องนี้ค่ะก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีฝั่งไหนที่ออกมาแฉเรื่องนี้กันอีกค่ะ
อีพอสอเนี่ยเป็นคนดิวประหลัดให้หนูนาเอง แล้วในวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยมึงจะมาโวยวายอะไรก่อน เจ๊มอนงง เจ๊มอนงงมาก เราไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ครั้งแรกดิวให้เราจำจับโอ้ยดีใจมากเลยเจอกันเนี่ยผมลิขิต
พี่แบร์เมื่อกี้เมื่อกี้เรด้าพี่แบร์มา
destiny enjoy ฮอกกี้กันอยู่เลยค่ะ
เออ
รอบถัดมาปุ๊บอีพอสอเริ่มไม่โอเคอีพอสอบอกว่า เนี่ย
คนปกติเขาไม่ทำกัน
เนี่ยพี่ว่าเนี่ยหนูนาเนี่ยกลับไปคบกับโรเบิร์ตดีไหมอันนี้คือนิทานนะจ๊ะเป็นบทสนทนากัน
ถ้าจะเอาถ้าจะเอาอดัมไปคบกับโรเบิร์ตดีกว่า เอาโรเบิร์ตอย่าเอาอดัมเพราะอดัมมัน
ไม่ไม่ได้ว่า หนูนางงง หนูนางงงหนูนะคืออะไรคือประเด็นน่ะที่เจมอเขารู้เรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะตลอดระยะเวลาของการเสียใจของหนูนาเนี่ย ประมาณสองเดือนมั้งแต่ว่าเหมือนแบบว่าเขาเหมือนเขา breakdown กันมาประมาณสักเดือนหนึ่งมันถึงเล่าให้แบบว่าคนในหมู่บ้านฟังเพราะด้วยความที่หนูนาเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องเสียของแฟนเขาให้คนอื่นฟังนี่คือนิสัยพื้นฐานของเขาเลยแล้วเขาจะไม่พูดถึงคนอื่นไม่ดีแล้วเจ๊มอนเนี่ยอยู่กับหนูนาเนี่ย กินเหล้ากับมันจนตับแข็งบอกซื้อซะ อยู่กับมันมาตลอดแล้วก็คือแบบคนฮิวใจคือคือโทรหาทุกวันไปหาแทบทุกวันอยู่ด้วยกันแทบทุกวัน เจ๊มอเกือบแล้วเจ๊มอเนี่ยก็เลยแบบว่า insight ค่อนข้างเยอะแต่ว่า มันก็เลยเก็บอะเจ๊มอก็เก็บมาเรื่อยๆอีเจ๊มอนะเก็บมาเรื่อยๆว่าแบบเอ้าเป็นยังเลิกกันแล้ว เป็นยังอีพ่อสอคือออกมาโพสแทนเขา feel ประมาณว่าอีพอสอออกมาโพสต์ว่าโรเบิร์ตน่าสงสารอีโรเบิร์ตก็เล่นเกมแบบ เปิดเพลงน่าสงสารใส่ เอ็ม วี ว่าฉันกำลังตกระกำลำบาก คือแบบทำเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่อีหนูนามันก็ทำงานคนเดียวเหมือนกัน ฉันก็งงแต่ฉันก็คิดว่าเออไม่เป็นไร อ่ะ แบบน้องมอน้องมอก็บอกเออไม่เป็นไรลูกเจมอบอกปล่อยเขาไป สักวันความจริงมันจะปรากฏแต่ประเด็นประเด็นณวันสำคัญในหมู่บ้านแห่งหนึ่งวันที่เขากำลังมีความรัก อีพอสอสาละแหน่ ไปโพสต์ทำแบบวันน่ะที่เขากำลังมีความสุขกันน่ะให้กลายเป็นวันที่แย่นึกออกปะ อีเจ๊มอก็เลยยอมไม่ได้แล้วเจ๊มอรู้สึกว่าอันนี้มันคือความรุนแรงเกินไปเพราะเจ๊มอทนกับสามสี่เดือนที่แบบมึงแขวะมึงกัดมึงแขวะมึงกัดใช่มึงวางมึงวางแบบว่ามึงวางหมากให้มึงดูน่าสงสารอ่ะแล้วส่วนฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายผิดอย่างเงี้ย
ใช่ มันคือความรุนแรงทางโซเชียล เออ
เจ๊มอไม่ทนไม่ไหวเพราะเจ๊มออยู่กับน้องเจ๊มอรู้ว่าแต่ละแต่น้องแต่ละคนเป็นนิสัยยังไงแต่เจ๊มอเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหากับโรเบิร์ตนะอันนั้นมันเป็นแบบเรื่องของตัวของเขาก็ไม่ก้าวล่วงแต่อีเจ๊มอน่ะมีปัญหากับอีพอสอ
อืม
ว่ามึงเป็นพี่ภาษาอะไรทำไมถึงไม่สอนน้องทำไมถึงไม่ทำตัวเป็นพี่ณวันหนึ่งที่น้องรู้สึกว่ามัน deep มันดิ่งมันคิดมากมันเครียดทำไมมึงอีพอสอไม่สอนน้องแบบ positive
อืม
เห็นอย่างนี้นะอีมอลลี่กับอีแบแบเนี่ยถ้าสมมติว่าน้องกูผิดนะกูจะบอกให้มันเดินไปขอโทษเขาเลย
ใช่
หนูทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องลูกไปขอโทษไปไหว้เขา
ถูก
ตัวตัวเจ๊มอเองก็จะขอโทษด้วย เพราะมันผิดเอาลองดูอีแบแบเนี่ยนะไลฟ์คืออีแบแบเนี่ย โพสคอตอตอตัวเองมาไม่รู้กี่รอบอีดอกมึงอะอีเจ๊มอนเนี่ยไปด่าอีแบแบ ด่าทุกวันบอกว่าทำอย่างนี้มึงไม่ถูกนะเว้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรก็เพื่อนเราผิดเราดูแล้ว
ถูกต้อง
แต่ประเด็นคืออันเนี้ยเรารู้ว่าน้องหนูนาเป็นยังไง
อืม
นึกออกปะในนิทานว่าเขาเป็นยังคือนางเอกในชีวิตจริงเลยอ่ะอีเนี่ยคือแบบออกไปทางโง่เลยอ่ะเลยน้ำส้มกินน้ำส้มได้เลยอ่ะ
อืม
เออเรารู้แต่เราก็แบบว่าเออเอ้าไม่เป็นไรลูกถ้าเขาเหลี่ยมก็ให้เขาเหลี่ยมไป นั่นน่ะจนวันวันสุดท้ายไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแต่กูงงอย่างหนึ่งว่าในตลอดระยะเวลา สองถึงสาม เดือนเนี่ยอีพอสอเนี่ยเป็นคนดิวเป็นคนแนะนำประหลัดให้ แต่มึงมาโวยวายอะไรวันที่เขาเปิดตัวกันกูงงแค่นี้
อ่าเห็นไหม
แล้วมาพูดว่าเป็นคนเก่าอะไรก่อนเขาแค่เคยคุยกันตอนอืมเกือบสิบปีที่แล้ว แล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องอะไรเลยไม่มี
อ่ะมันจะมีต่อมันจะมีอย่างนี้ มันจะมีคลิปที่อีพอสอเนี่ย เต้นกับเอ่อประหลัด
อืม
แล้วก็ติ๊งต่าง วันนั้นวันนั้นที่อีพอสอได้ถ่ายคลิปอีประหลัดคือ วันอีพอสอพาอีนอนอไปหาไปเจอประหลัดนะ
หนูนาก็อยู่ด้วยค่ะ
แล้วเลยได้ถ่ายคลิปกัน
ถูกต้องค่ะอีพอโสพาหนูนาไปเจอค่ะแล้วก็เจอกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งของคนในหมู่บ้านด้วยค่ะ
เออ ใช่
ไม่ได้อยู่กันสองคนค่ะอี background ที่เห็นข้างหลังไม่ใช่ห้องนะคะเป็นห้องตีฮอกกี้ค่ะ
เท้าความเท้าความเอางี้ อ่ะเอางี้กูเท้าความเลยตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเลย บักโรเบิร์ตเนี่ย ตั้งแต่เลิกกับนักร้องอ่ะ ก็อยู่กรุงเทพ แล้วอยู่กับอีพอสอซึ่งอีพอสอไม่ได้เป็นญาติ เพิ่งมารู้ว่าไม่ได้เป็นญาติกันอีหนูนาอยู่ต่างจังหวัด เด็กบ้านนอก ถูกทาบทางมาเล่น เอ็ม วี ก็เลยมาเจอกับบักโรเบิร์ตและอีพอสออีพอสอเนี่ย มีบ้านที่กรุงเทพก็เลยให้บักโรเบิร์ตกับอีพออีนอนอเนี่ยอยู่ด้วยกัน เออ อยู่ได้ แล้วอีบักโรเบิร์ตกับอีนอนอเนี่ย จ่ายค่าเช่าให้อีพอสอเนี่ยตลอด ไม่ได้อยู่ฟรี ฉะนั้นคือ
ไม่ได้อยู่ฟรีนะ
อีพอสอล้ำเลิกบุญคุณทำไม สอง
ไม่ได้อยู่ฟรีนะคะ
อ่าสอง สองพอบักโรเบิร์ตพาอีนอนอรับงาน บักโรเบิร์ตได้หกสิบแล้วอีนอนอได้สี่สิบ
สี่สิบใช่ค่ะ
ตลอดนะคะ
ตลอดค่ะ
ตลอดนะคะ แต่มึงเห็นว่าใคร
ค่าเช่าบ้านก็จ่ายนะคะค่าน้ำค่าไฟช่วยนะคะ
มา ช่วยหมดหารหมด และทุกเทศกาลซื้อของให้อีพอสอตลอด อีนอนอซื้อของให้พอสอตลอด ซื้อทองคำซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรทุกอย่างให้อีพอสอตลอดเพราะอีนอนอรักอีพอสอมาก
ถูก
อ่ะต่อมา
เวลาไปเที่ยวต้องแบกกันไปสามคนไปเที่ยวไปด้วยกันตลอดเพราะถ้าอีนอนออยากไปกันสองคนหรือว่าไม่มีอีพอสอไปด้วยอีพอสองอนค่ะ
ต่อมา เออ ใช่ อีพอสองอนมีความงอนด้วย
อีพอสองอนค่ะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจค่ะว่าทำไมไม่มีพี่ทั้งที่แบบเอ้า
ทีนี้มันมีอยู่ช็อต ถูกมันมี
เอาถ้าเอาพูดตรงๆนะกูเนี่ยนะอีมอลลี่เป็นญาติอีแบร์นะถ้าพวกกูเอาพูดตรงๆเลยพวกกูเป็นญาติกันสองคนแล้วถ้าแบบว่าอีได้อ่ะจะไปเที่ยวกับแฟน
มันมีอยู่ช่วงนึง เออ ไม่อีแบเบ
กูจะไปเป็นคนที่สามทำไม
เออ
มึงเข้าใจปะ
มึงจะงอนทำไมถ้ามึงไม่มีอะไรอ่ะ
ต้องต้องเกรงใจเราก็ต้องเกรงเออไม่เป็นไรมึงไปกับมึงไปกับแฟนเลยอะถูกไหมตามความเป็นจริงอะ
เข้าใจปะ มันเลยทำให้ มันเลยทำให้ มันเลยทำให้
อุ๊ยหล่อนอย่าพูดแรงเราเราต้องไม่พูดกูมึงฉันกับเธอ
นอนออ่ะ ไม่ใช่หรอก
ถ้าบ้านอีโคน่ารัก
มันเลยทำให้น้องนอนออ่ะมาปรึกษาไอเจ๊มอลลี่กับไอเจ๊แบแบ แล้วก็อีป้าป้ามาตาอีป้าสมศรีทุกคน
อืม
ว่ามันไม่ปกติ ความสัมพันธ์ระหว่างสามคนมันไม่ปกติตั้งแต่แรก
แต่แต่อันนี้คือพูดตรงๆว่าไม่มีมันไม่มีการ confirmation นะทุกคนคือมันไม่มีการยืนยันมาคือพวกเราอ่ะไม่ไม่อยากพูดในการแบบว่ายืนยัน confirm ว่าว่าเขาว่าแบบว่าแบบว่าเออแบบยายพอสอกับอะไรเงี้ยมีแบบ something คือเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่ได้มีหลักฐานเราไม่เราไม่
บักโรเบิร์ตมี something กันไหม
confirm เรื่องนี้ดีกว่าแต่ที่เราอ่ะ
เอา
สืบทราบมาคือไม่ใช่ญาติ
ถูกต้อง
เอาแค่นี้ดีกว่าอะไรที่มันไม่เป็นความจริงเราแล้วเราไม่มีหลักฐานเราจะไม่พูดแต่ทุกอย่างที่พูดในนิทานมันมีหลักฐานค่ะ
แต่อยู่
มันมีหลักฐานมันอืม กูอยู่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกแบบโหหลายปีแล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคือเราอะตอนตอนแรกที่เราแบบอยู่ด้วยกันเนาะมาปุ๊บ เคยเจอ แบบว่าเจ๊มออ่ะอีเจ๊มอเนาะมันเคยเจอแบบว่าพอสอไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าอืมใครคนนี้ใครแบบรู้สึกว่ามี sense ผู้หญิงมันจะมี sense เนาะก็ตัวติดตลอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าว่าอ้าวแล้วอยู่บ้านกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันสามคนกูก็ฮะอะไรเงี้ย
ใช่
สามคนเหรอแต่อยู่กันสามคนเออก็ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตอน
มึงทำไม กูงงมาก
ตอนที่อีเจมอมันมีแบบเออมันมีลูกน้องอย่างเงี้ยมันก็แบบเออมานอนบ้านได้ไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือเวลาไปเที่ยวต้องไปด้วยกัน
เออ เออ
ถ้าไม่ชวนอีพอสออีพอสองวันอันนี้คืออะไรฉันไม่เข้าใจ
กูงงความสัมพันธ์นี้ มึงงงไหม
งง
สมมติว่ามึงมีแฟนกูอยู่กับมึงมึงอยู่กับกูมาก่อนมึงไปเที่ยวกันสองคนกูงอนมึง
อืม เออ เออ
ญาติสนิทไงเป็นแม่เป้าเขาแอบเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า
ก็อาจจะคิดว่าเป็นแบบเป็นเป็นคนให้ที่อยู่อาศัยหรือเปล่าแต่แต่แต่ก็จ่ายให้นะแต่ก็จ่ายให้ทุกเดือนนะ
ก็เช่านะแต่ก็เห็นแบบว่าโพสต์ว่าแบบ
แต่แต่ล้ำเลิกบุญคุณนะแต่แต่ได้แต่ได้ค่าเช่านะแต่ล้ำเลิกบุญคุณนะ
เออ
เอาไงอ่ะ
เช่า
เออก็จริง
ให้ค่าเช่าแต่ก็แบบเออเห็นแบบแซะตลอดว่า ให้ที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยที่อยู่อาศัยมึงเนี่ยเขาช่วยมึงผ่อนหรือเปล่า
เออก็จริงนะ
เขาช่วยผ่อนทุกเทศกาลเขาซื้อของให้เขาเคารพเขารัก
เออ
เขารัก
หรือเปล่า
อืมเขารัก
ช่วยผ่อนงงแล้วแล้วมีอะไรต้องเป็นบุญคุณหรอไปปั่นจนแบบว่า โหให้คนในหมู่บ้านมาเฮโล อีหนูนาอย่างเงี้ยแบบกูสงสารอีหนูนามากคือหล่อนนะไม่รู้ว่าแบบหนูนาน่ะ
เจออะไรมาบ้าง
เจมอลลี่อีเจมอลลี่มันก็อยู่กับอีหนูนามานานเนาะหล่อนหล่อนนะไม่รู้ว่าแบบว่าน้องหนูนากับเจมอลเนี่ย คือมันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากแล้วเจมอลเนี่ยก็เห็นน้องหนูนาเนี่ยร้องห่มร้องไห้ทุกวันฟัง story แต่เรื่องเดิมๆจากที่แบบว่ากรึบกรึบไม่เป็นบอกเลยน้องลีนี่เพื่อนรัก ยังกับน้ำเปล่า ฟัง story เดิมทุกวันฟังไปประมาณสามวันเจมอนท่องบทได้แล้วค่ะ
อืม เออนั้น
เจมอนคือใครคะมันคือตัวละครค่ะตัวตัวละครในนิทานอีดอก
ในวันที่ยี่สิบสามกันยา
เออ
อีหนูนากับบักโรเบิร์ตเนี่ยแยกกันอยู่แล้วแยกกันอยู่แล้วคนละที่แล้วเออแต่หนูนาก็ยังติดต่อกับพศอยู่พศก็ติดต่อกับบักโรเบิร์ต
อืม
ทำตัวเป็นคนกลางเออทีนี้
อืม กลางไปกลางมาแม่งปั่นเลยปั่นใช่ไหม
พี่หนูนา พี่หนูนาชวนชวนพศไปกินข้าว
อืม
พศพยายามที่จะดึงบักโรเบิร์ตเข้ามาเพื่อให้แบบว่าเชื่อมแบบให้แบบมารับอีหนูนาไปอีหนูนาเมาแล้วอะไรแบบอย่างนี้แต่พอมารับไปเสร็จปุ๊บบักโรเบิร์ตก็ทิ้งอีหนูนาเหมือนเดิมในขณะที่เป็นเป็นฟางเส้นสุดท้ายมึงว่าบักโรเบิร์ตมันซัวหักบอก บอกโรเบิร์ตมันซัวหักอีหลีกูดามันคงจะดังได้แล้ว มันซัวอีหลีนะบอกบอมนี่มันซัว อ่ะ
บออันนี้อันนี้ อันนี้ก็กัดก็ได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าสำหรับเจมอเจมอแบบว่าคิดว่า
ต่อ
ก็ก็ด่าแหละแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคน
มันเป็นนิสัยมันกับระวางไม่ได้แล้วมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้อันนี้ถ้าเป็นไมค์ไมค์ไมค์ก็แบบว่าเออไม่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 ได้แบบว่าไปรู้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์